สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชรคอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่านะครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาว สินจ่าพี่น้องทางเวียดนาม แล้วก็ สวัสดีพี่น้องนะครับ ต่างประเทศทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะนะครับมื้อนี้บ่าวเพ็ชรได้ กบมาพี่น้อง เป็นกบตลาดเด้อพี่น้องนะ เขาใส่ให้ทั้งหมดละบ่าวเพ็ชร ซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะใส่ช่องฟิตไว้นะแช่แข็งไว้นะพี่น้อง นะครับ มื้อนี้สิอ่อมกบพี่น้องนะ เดี๋ยวสับแล้วก็อ่อมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไปหาเก็บผักก่อนพี่น้องเก็บผัก อ่อมใส่ผักอีเลิศใส่มะเขือ ใส่มะแข้งนะครับพริกสดพวกนี้แหละ ไป หาชมบรรยากาศ ศาลาน้อยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า นะบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนนะครับครึ้มอีกคือเก่านะพี่น้องนะครับอันนี้เป็นศาลาน้อยนะครับ ที่บ่าวเพ็ชรถ่ายคลิปประจำนะครับอันนี้เป็นโต๊ะอาหาร นะครับเวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วในครัวครับ แล้วก็ พาเด็กๆมานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง อันนี้บ่าวเพ็ชรปู หญ้าเทียมครับ มีมะเขือนะ ใส่จักเล็กจักหน่อยแล้วไม่มะเขือนี่ปลูกไว้ ข้างศาลานี่แหละพี่น้องมา น้ำบ้านเฮา หากินง่ายอยู่ง่าย นี่ สำนี้ก็พอละนะครับ ก็ได้ ออมใส่จักหน่อย เอาอีกก่อน ไป เก็บพริกจักหน่อยครับพี่น้องพริกสด หกนี่เด้อพี่น้องเด้อยามฝนนะครับ อยู่ข้างบ้านนี่แหละ พริกสด อาจสิบ่งามแน่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง นะครับ เกิดก็กิน บ่เกิดก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ พริกสดที่บ่าวเพ็ชรเอาไปกับตลอดนะพี่น้อง มันเริ่มสิ ฝนตกใส่แล้วมันเริ่มตายละ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรพาไป เก็บ ผักอีเลิศกับผักกาดหินครับพี่น้อง บ่าวเพ็ชรพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านไปพร้อมด้วยพี่น้องบอกว่าอยาก ชมบรรยากาศรอบบ้านนะครับ นี่ห้องครัวครับอันนี้เป็นบ้านบ่าวเพ็ชรนะครับ แล้วก็โซนนี้นี่ ที่บ่าวเพ็ชรถ่ายคลิปประจำนะครับเนาะ อยู่ตรงนี้แหละ นี่หันเข้าไปตรงนี้ก็สิมีต้น เอื้องหน้าบ่นะครับเอื้องไม้นานะครับแล้วก็ไต่ทมม่วง ตรงนี้แหละ ครับ ผักอีเลิศ กับผักกาดหินนี่ปลูกไว้ข้างบ้านครับพี่น้องข้างหัวนี่แหละ นี่เป็นหน้าบ้าน มาอาทิตย์เจนเด้อพี่น้อง อาทิตย์นั่นแน่ เละแน่นะครับวันย่ำฝนตกไงฝนเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกนะครับเละแน่นะครับเนาะ นี่หน้าบ้านนะครับ ศาลาหน่อยก็สิอยู่หลังบ้านไปพุ่นครับเลยไปพุ่นนะ นี่ นะ เบิ่งนะครับล็อกบ่ล็อกบ่ได้ด้วยนะพี่น้อง <laughs> แบ็กกี้นี่ พยายามสิออกจากบ้านอยู่ตลอด นะครับคันบ่คล่องนี่พี่น้องเอ้ยนี่บ่คล่องสิ ดันออกคือเก่าเด้อเนี่ยเบิ่งดู นี่ล่ะพี่น้อง นี่ข้างบ้าน กาดหิน บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าเราปลูกไว้กินซื่อเนาะ ไปกลับ กินให้หน่อยกินบ่ทันหรอก นะ สำนี้ก็กินบ่เบิดแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไป เก็บผักอีเลิศไปเนี่ยไปออม ผักอีเลิศที่อยู่พุ่นครับโซนทางในป่าในดง เข้าไปติดห้วยนะครับมันเกิดเองธรรมชาติเด้อบ่ได้ปลูกเด้อครับผักอีเลิศเนี่ย บางนี้ก็ปลูกพริกคือกันพี่น้อง นี่หกแน่ เบิ่ง นี่พริกสดกำลังเกิดขึ้นใหม่ครับพี่น้อง เห็นเป็นนี่พวกนี้เนี่ยเป็นสปริงเกอร์เลยครับตะก้อนหนานั่นนะคลิปย้อนกับพี่น้องกลับไปเบื้องได้นะครับ ที่ปลูกกะหล่ำนะครับ ตอนนี้กันยามฝนบ่ได้ปลูกหยังก็ อาทิตย์ไว้นี้นะครับพอฮอดยามหนาวก็สิ มาเอาหญ้าแล้วก็สิ ปลูกเครื่องขายอีกคือเก่าพี่น้อง ปลูกผักขายคือเก่าน่ะ อาหารบ่าวเพ็ชร หกแน่เด้อพี่น้อง ขอปลา กอไม้นะครับขอไร่กอไม้นะครับ ขอไร่กอไม้ไผ่นะครับคันอยากกินแนวใหม่ก็บ่อึดนะครับ นี่ สวนผักอีเลิศครับพี่น้องเต็มเลย นี่แหละ เก็บก่อน จะเฝ้ากดข้ามเด้อพี่น้องเด้อมันเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆสไตล์บ้านบ่าวเพ็ชรนะครับ อยู่แบบ บ้านนอกนี่แหละ หาอยู่หากิน <laughs> ตามภาษาบ้านนอก หลายขนาดผักอีเลิศพี่น้อง มีแต่ใบงามๆ เลือกเอาแต่ใบอ่อนๆ เอาละพี่น้องส่ำนี้ก็ กินบ่เบิดดอก เขาเน้นไปที่โตกบ <laughs> บ่เน้นใส่ผักหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่พอกินหอม หกแน่พี่น้อง นี่เห็นบ่สะพานนะครับตรงนั้นนะครับนี่ละข้อสะพาน บ่าวเพ็ชร ติดคลอง ติดห้วย ห้วยรางนะพี่น้อง ชึบโอ้ อันนี้เป็นหัวบ้านบ่าวเพ็ชรครับ เป็นหัวอันนี้ที่เพิ่น ที่คนรู้จักกันเนี่ยล่ะเพิ่นบ่อยู่นะครับก็เลย ขอเฮ็ดซะก่อน ปลูกผักกิน มีสปริงเกอร์นะครับ แม่พ่อยเฮ็ดไว้นะครับ กับ แม่เฒ่าบ่าวเพ็ชรนี่แหละ นี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะพี่น้องเลย นะครับ ในหมู่บ้านก็สิขึ้นไปเทิงพุ่น อันนี้ถนนใหญ่เนี่ยครับเลยบ้านหลังนี้ไปนะครับ ที่มีรถแล่นนะครับนะ นี่ถนนใหญ่นะครับ บ่าวเพ็ชรเข้ามาในซอยอีกน้อยนึงนะครับฮอดบ้านบ่าวเพ็ชรนะครับ ไปทางในมันจะเป็นหมู่บ้านอีก 3-4 หลัง นะ เดี๋ยวเราติด ไปล่างแล้วก็สิเฮ็ดนะพี่น้อง อ่อมกบแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามรับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวสินั่งกินอยู่ใต้ห่ม มะม่วง นี่ละ ตรงนี้ละพี่น้อง คลิปนี้ หลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วนะ
นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตรา ตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลา ทิวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึงติดจิตใจไม่ ลืม
อ่ะแล้วพี่น้องนะครับมา แซ่บกว่าสิเทือ คักพี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องฮ้อนๆมื้อนี้ติบน้อยเด้อบ่ได้ติบใหญ่แต่ว่า กินก็บ่เบิดดอกพี่น้อง <laughs> กองข้าวน้อยขาแม่ นะ หอมๆ พี่น้อง แต่ว่ากบนี่มันสินั่นหลายแน่เด้อจักหน่อยนี่เด้อพี่น้อง กระดูก สดใส มันสบายสบายเด้อ พี่น้องบ่ได้ซอยจุ กินอ่อมกบก่อนมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อซอยจุนำบ่าวเพ็ชรก่อน อากาศหินนะครับ กับซอยจุโอ้ บ่าวเพ็ชรมากขนาดนี้ เกลือกระกิ่ง ใส่พริกเข้าไปพร้อมพี่น้อง จ้ำ มันบก <coughs> จ้ำเอาพี่น้อง อ่อมกบนี่จักสิหาผักหยังมากลับพี่น้องบอกหน่อยเด้อบอกบ่าวเพ็ชรนะ ผู้ใดฮู้ว่าเอาหยังมากลับแล้วมันสิแซ่บ มีแต่ผักอีเลิศนี่ว่ะ ผักอีเลิศนะ ตักลูกโดดมาอีกก่อน นี่ลูกโดดบ่าวเพ็ชรร้อยไปหลายอยู่ นี่ สดเอาเด้อพี่น้อง บ่าวเพ็ชรขออนุญาตสด กระดูกมันหลาย แซ่บคือกันพี่น้อง กระดูกหลาย ฮ้อนด้วย <laughs> เนาะพี่น้อง กินเบิดนี่ก็อิ่มพอดีอิ่มพอดีครับ โอ้ย เครื่อง เนาะ เบิด อ่อมกบ กระดูกหลาย แข็งพร้อมนี่กระดูกนะพี่น้อง กบ กินข้าวหลายก็กินน้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อช่วยย่อย น้ำมันคือช่วยย่อยนะ แม่นแทบบ่าวเฮ็ดกินเนื้อนี่โอ้กินน้ำหลายพี่น้อง สังเกตง่ายๆคือเฮากินข้าวอิ่มหลายเนี่ยกินได้ข้าวได้หลายเนี่ยนะครับ ร่างกายมันสิสั่งให้เฮากินน้ำได้หลายนะครับกินน้ำก็ หลายคือกันกินข้าวได้หลายกินน้ำได้หลายนะครับเนาะ เอา ครับอ่อมกบพี่น้องมื้อนี้นะครับ เข้ากับบรรยากาศฝนรินๆเนาะอ่อมกบ เอา พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเนาะเอามาแซ่บคือกันครับใส่ผักอีเลิศนะครับ ครับมะเขือ สับเนี่ยนะครับเนาะ เอา คลิปนี้ บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง